เฉลยข้อจดหมายลงทะเบียนนะครับของบทที่สามนะครับ เขาก็โจทย์ก็คือเอ่อ ให้ อัตราการส่ง นะ จดหมายเนี่ยนะครับส่งพัสดุนะลงทะเบียนนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นกับน้ำหนัก นะก็เป็น เราก็ขยายนะครับอ่าแล้วก็เขียนตาม ก็รับอะไรก่อนนะดูก่อนนะครับรับจำนวนเต็ม นะหนึ่งจำนวนนะครับหน่วยเป็นกรัม แล้วก็แสดงค่าส่งพัสดุเลยตามตารางข้างบนนี้นะครับเพราะฉะนั้นรับหน่วยเป็นกรัมนะก็ W นะครับ รับเป็น int เลย นะเพราะฉะนั้นเราก็รับ input มาแล้วก็แปลงเป็น int นะครับเราก็ได้ละ W นะแล้วก็ถ้าดูตามนี้นะครับไม่เกินหนึ่งร้อยสิบแปดบาทเกิน ร้อยหนึ่งแต่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับก็ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้นี่เราก็ if ไปเรื่อยๆนะครับนะ if ไปเรื่อยๆนะก็ if นะครับ w ไม่เกินใช่ไหมครับไม่เกินร้อยคือน้อยกว่าร้อย เท่ากับไหม ไม่เกินร้อยนะครับก็เท่ากับร้อยได้ นะครับไม่เกินร้อยนะถ้าไม่เกินร้อยก็เท่ากับร้อยได้นะครับก็พิมพ์สิบแปด นะครับโอเค อ่ะ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่นั้นนะครับถ้าเกินร้อยครับ elif นะ elif บางคนก็อาจจะเขียนตรงนี้นะครับ elif ก็เขียนตามเขาถ้าเกินร้อยนะแต่ไม่เกินนะครับสองร้อยห้าสิบ ก็ยี่สิบสองบาท นะครับแต่ถึงตรงนี้นะฮะเราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนครับ นะเพราะอะไรที่มันเป็นตรงนี้เป็นจริงมาที่นี่ละถ้าตรงนี้ไม่เป็นจริงนะครับเขาก็ต้องเกินร้อยแน่ๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเขียนครับ เห็นไหมนะไม่ต้องเขียนเพราะว่าหลังเนี้ยมันเป็น else else ก็คือตรงนี้เป็นเท็จ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดบาท น้อยกว่าเท่ากับสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบสอง นะครับนะแล้วก็ถ้าเราตั้งใจเขียนอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ควรเขียนอย่างเงี้ยนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเขียนว่าถ้าน้อยกว่าเท่ากับสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบสองอย่างนี้ไม่ถูกนะแล้วมาเขียนว่าถ้าเป็นเอ่อน้อยกว่าเท่ากับร้อยเนี่ยสิบแปดบาทไอ้ถ้าสลับลำดับนี้ผิดแน่ นะครับเพราะเพราะถ้าเกิดเราลงมานะมีแค่กรัมเดียวเนี่ยตรงนี้มันจะจริงละ นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นยี่สิบสอง นะครับนะก็ไม่ถูก นะเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ก็ต้องเรียงลำดับให้ดีๆนะครับว่า เราพิจารณาถ้าแบบนี้เราก็พิจารณา กรณีน้อยสุดๆก่อนนะครับน้ำหนักเกณฑ์ต่ำสุดก่อนนะครับแล้วมันก็ค่อยกระเถิบขึ้นมากระเถิบขึ้นมาไปเรื่อยๆนะครับดูดีๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันต่อไปก็ทำนองเดียวกันนะครับจะเป็นโครงสร้างเดียวกันหมดแล้วนะฮะก็พิมพ์ไปก่อนนะครับจะใช้ไม่ใช้เดี๋ยวค่อยปรับนะเพราะฉะนั้นต่อไปนะครับถ้าไม่เกินห้าร้อยใช่ไหมครับไม่เกินห้าร้อยก็ยี่สิบแปด นะครับไม่เกินพันหนึ่ง นะก็สามสิบแปด นะครับอ๋อแล้วก็ไม่เกิน สองพัน นะก็ ห้าสิบแปด นะแล้วถ้าเกินสองกิโลล่ะเกิดอะไรขึ้น อ๋อถ้าไม่สามารถส่งลงได้นะครับไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับก็ให้พิมพ์อะไรล่ะก็ลงไปดูนะครับอ่าพิมพ์ว่า reject นะครับ โอเคงั้นก็ else สุดท้ายก็เป็นกรณีที่พลาดหมดเลยของทุกๆ if ข้างบน นะครับก็จะไล่ลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อ่ะก็สั่งทำงานนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ลองอะไรล่ะก็ลองอันที่มันใช้ไม่ได้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ห้าพัน สองพันหนึ่ง ก็ได้ นะก็ reject นะครับ อ่ะลองอีกสักอันหนึ่งนะครับสี่สิบห้า นะสี่สิบห้านี่ถ้าดูตารางนี้นะครับก็จะต้องร้อยเอ่อสิบแปดต้องสิบแปดบาทครับโอเค นะครับนะอันนี้เนี่ยเราจะเขียน แบบตารางนี้นะครับโดยเอาเกณฑ์น้อยสุดขึ้นก่อน นะถ้าดูตามนี้นะครับที่เราเขียนมานะครับหรือนะเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามันเกิน สองพัน ใช่ไหมถ้าเกิน สองพัน นะครับเรา reject อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเขียนย้อนจากล่างขึ้นบนนะครับถ้าเกิน สองพัน เราเพราะฉะนั้นถ้า else ก็ต้องไม่เกิน สองพัน ละไม่เกิน สองพัน ขั้นต่อไปเราก็ต้องแล้วถ้าเกิน พันหนึ่ง นะครับแล้วถ้าเกิน พันหนึ่ง ก็ห้าสิบแปดบาท นะก็อันนี้ก็ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะเขียนย้อนกลับขึ้นมาใช่ไหมครับย้อนกลับมานะครับถ้าอันนี้ก็เป็นสามสิบแปดบาทนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่า มากกว่าสองร้อยห้าสิบนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ยี่สิบแปดบาท นะครับแล้วถ้า มากกว่า อ๋อสุดท้ายแล้วไม่ ก็ก็อันนี้ก็จะเป็นมากกว่านะครับถ้ามากกว่าสองร้อย ก็จะมีเกณฑ์อะไรบ้างล่ะนะก็ เอ่อ สองพัน พัน ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับต่อไปก็ร้อยหนึ่ง นะต่อไปก็ความจริงตรงตรงเนี้ยอ๋อ reject นะครับห้าสิบแปด สามสิบแปดนะครับยี่สิบแปดแล้วยังมียี่สิบสองอีกนะครับยี่สิบสองคือ อืมอันนี้เขียนอะไรพลาดหรือเปล่า อ๋อมากกว่าห้าร้อยนะครับ มากกว่าห้าร้อยนี่สามสิบแปดใช่ไหมครับแล้วก็มากกว่า สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ยี่สิบแปดนะ ต่อไปก็มากกว่าร้อยนะครับมากกว่าร้อยตรงนี้ นะ อ่าก็ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็สุดท้ายละ นะก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับร้อยนะครับก็สิบแปด นะอันนี้ก็ได้นะครับทำแบบนี้นะครับก็ย้อนคิดนะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่ต้องไล่จากน้อยไปมากนะครับหรือมากมาน้อยก็ได้นะครับโค้ดทำนองนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับที่เราเคยเขียนตัดเกรดนะครับคล้ายๆกัน